ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับผม แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาตีบอสเจ้าตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบหัวหน้าเผ่าของพวกมนุษย์ถ้ำนะครับผม ซึ่ง ด่านของเจ้าตัวนี้นะครับ จะอยู่ในด่านเอ่อจะอยู่ใน biome ของ map หินนะครับผม map หินนะ แล้วก็พื้นที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นกลมๆแบบนี้ทุกคนสถานที่ที่มันอยู่นะ ทีนี้เราจะเจอบัลลังก์ข้างในนะครับ เป็นแบบนี้ใช่ป่ะ ทีนี้ให้เราไปหาเจ้านี่มาครับผลึกกะโหลกคริสตัลนะครับ การที่เราจะปลุกบอสตัวนี้มาได้เนี่ย เราต้องมีผลึกคริสตัลอย่างนี้ก่อนนะครับ โดยที่เราได้มาแล้วเนี่ย ประมาณสักสิบอันอย่างเงี้ยทุกคน แล้วเราก็ craft นะครับ craft แบบ craft ที่มือได้เลยนะ คลิกขวาได้เลย พอ craft เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้หัวกะโหลกมาหนึ่งอันนะครับ ให้เอาหัวกะโหลกอันเนี้ยไปวางไว้ที่บัลลังก์นะครับ แล้ว monster บอสก็จะออกมานั่นเองนะครับผม นี่ได้มาแล้ว นี่เลยกะโหลกคนทรงแปลกเปื้อน นี่น่าจะเป็น shaman นะแบบน่าจะโหดแน่นอนนะทุกคน ผมคิดว่านะ แล้วก็เออผมคิดว่าน่าจะวางไว้ตรงนี้นะ หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือวางไว้ตรงนี้ ลองวางดู ได้ปะเฮ้ย ได้ด้วย งานเข้าโทนกินข้าวก่อน อุ้ย โอ้โหโอ้โหแรงจังวะเนี่ย อุ้ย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 โอ้โหอุ้ยแรงเกิน กินยาก่อน กินยาก่อน โอ้ my god อุ้ยไฟไม่ลบด้วย ยิงไปครับ โอ้โห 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 มาดิ มาดิ มาเลยโหแรงอะแรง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 จริง แรงจริง โอ้โห นี่คือพลังแห่งชาแมนสินะ โหทุกคนทุกคน แรงมากแรงมาก โอ้ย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 จะตายแล้ว จะตายแล้ว กินยาอึ๊บ โอ้โหอุ้ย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 เออจะตายไหมเนี่ย โอ้โห เราออกไปข้างนอกสู้มันได้ไหมเนี่ย ผมว่านะทุกคน ถ้าเกิดตายตานี้นะ ผมคงต้องเคลียร์เวฟพื้นที่ก่อนแล้วล่ะ เออตาย <laughs> โอ้ยากมาก โอเค เทคสอง มาใกล้ตายแล้วทุกคน ผมก็ใกล้ตายเช่นกัน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวตายแล้ว โอ้โห อ้าว เชี่ยตายด้วย ฮะ มีร่างสองด้วยเหรอ จริงปะเนี่ย เมื่อกี้ฉันเห็นอะไร มีร่างสองด้วยเหรอ โอ้ my god พูดจริงพูดเล่นเนี่ย โอ้โห ทุกคน เมื่อกี้ผมคิดว่าแบบ ฉันชนะแล้ว ฮ่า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 อะไรเงี้ย แค่นี้ชิวๆอ่ะเพื่อน ขอแรงกว่านี้ได้ป่ะ <laughs> สักพักปล่อยแรงมาเลย มามามา จะตายแล้วครับ เฟสแรกจะตายแล้ว อุ๊ยหืมตัวเต็มเต็ม อ่า อยู่นิ่งไม่ได้จริงๆเว้ย ไม่เป็นไรครับตอนนี้มันใกล้ตายละเฟสแรกมันใกล้ตายละโอเค เฟสแรกตายแล้วครับ เฟสแรกตายละโอเคโอเคต่อมาเฟสสองนะทุกคน เฟสสองมาแล้ว มา ต้องหลบนะครับต้องหลบดีๆอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใครพูดใครจาโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันโหดมากไอ้ตัวนี้ หืมมาดิวะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนาฬิกาปลุกดัง โอเคมาต่อเลย กินยาครับกินยาเพิ่มเลือดไปเรื่อยนะครับ เฮ้ยมันครึ่งหลอดแล้วมันครึ่งหลอดแล้วมันครึ่งหลอดแล้ว มันครึ่งหลอดแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยกินยาก่อนกินยาก่อน อ่ากินยาเพิ่มเพิ่ม buff ไปเพิ่ม buff ไป หืมกินรัวๆกินรัวๆเอ้า ไม่มันจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยตายแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยโคตรสุดอ้าชนะแล้วทุกคน แม่งเอ้ย <laughs> โอ้โห กว่าจะชนะ เย้ วู้ฮู้ได้อะไรเนี่ยกรีดพิธีกรรมบอกกรีดพิธีกรรม อันนี้ได้อะไรอะบูมบันทึกหนังสีน้ำเงิน damage ระยะไกล ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอพักแป๊บโอ้ย อ่ะโอเคมา เรามาดูของอีกที ดูของอีกทีนะ โอเค กรีดพิเศษที่ทำจากอัญมณีอันใหญ่โอเค อืม ก็เป็นดาบนะครับ อันนี้เป็นดาบ เป็นกริด เออ เป็นกริด ดาบเลยล่ะ อันนี้เป็นปูนบันทึก damage ระยะไกล โอเค รู้สึกว่าใส่สามเซตแล้ว ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ใกล้จะลุกไหม้นะครับ โดน damage บวก สิบเจ็ด ทุกๆ สาม วินาที ก็คือใครศัตรูอยู่ใกล้เราคือโดน damage หมดเลยนะ โดน burst damage หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเซตอยู่ที่สร้อยคอกะโหลก แหวนกะโหลกเนาะ แล้วก็ปูมบันทึกหนังสีน้ำเงินอันนี้นี่แหละนะครับ เออ โอ้โห ต้องใส่สามเซตเลยนะ ถึงจะโหดนะ อันนี้ damage ระยะไกลด้วย อันนี้น่าสนใจมาก โอ้โอเค ทุกคน ผมอยากจะบอกว่าผมเล่นประมาณสิบกว่ารอบนะครับ สิบกว่ารอบ ทำทุกอย่าง ทำทุกทางกันทุกคน กว่าจะจบ ไม่เชื่อดูซากศพผมดิ เยอะมาก โอ้โห เยอะจริง เยอะจริง โอเค ทีนี้เราจะมาสรุปกันนะครับว่าการที่เราเอ่อจะสู้กับเจ้าบอสตัวนี้เนี่ย ต้องทำไงบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยเราเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นระยะไกลหรือระยะใกล้นะครับ คุณต้องมีเลือด ขวดเลือดนะครับ เพิ่มเลือดเพิ่ม เอช พี เนี่ย ขวดเล็กขวดใหญ่คุณต้องเอามาเลย แล้วก็ข้าวนะครับ ผมแนะนำเป็นเพิ่ม speed เนี่ยอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกบรรเทา damage จากบอสด้วยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งอันนี้คุณก็ไป adapt เอาเองเลยว่าคุณจะเอาอะไรนะครับ phase แรกนะครับ ก็คือให้ระวังลูกไฟที่บอสปล่อยมานะครับ ระวังลูกไฟอย่างเดียวเลย พวกไฟต่างๆ ไฟเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้ เราระวังไฟลูกใหญ่เอาไว้นะครับ ที่บอสปล่อยมานะครับ phase ที่สองนะครับ เราต้องมีเจ้าสิ่งนี้นะ อันนี้คือผมแนะนำจริงๆนะ นั่นก็คือขนนกว่องไวนะครับ คือผมชนะด้วยขนนกอันนี้เลยนะ phase ที่สองเนี่ย เพราะว่าบอสตัวเอ่อบอส phase ที่สองเนี่ย คือมันจะวิ่งแล้วก็มาทุบเราใช่ไหมวิ่งมาต่อยวิ่งมาต่อยเนี่ย บ่อยมากๆนะครับผม ฉะนั้นเราวิ่งไม่ไวพอเนี่ย เราโดนแน่นอน เจ้าสิ่งนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราวิ่งไวขึ้นดูนะ ชึบชึบมันคือการ dash นั่นเองนะครับ เนี่ยมันคือการ dash หลบอย่างนี้นะครับ คือมันทำช่องว่างระหว่างการต่อยเนี่ยไม่โดนเราได้นะครับ บวกกับการกินข้าวอันนี้นะครับ เป็นรับพริกไทยนะครับ คือต้องเอาพวกของที่เพิ่มความเร็วเนี่ย มาเยอะๆนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้หนีจากบอสที่วิ่งทุบเราได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากกันไว้ด้วยนะครับผม โอเคโหวันนี้เหนื่อยมากๆเลยกับบอสตัวนี้นะ เออ แต่ถือว่าสนุกมากๆเหมือนกันนะครับ โอเค <laughs> ก็วิธีการสู้ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ผมคิดว่าผมน่าจะให้ยากที่สุดแล้วที่เล่นมานะครับ ในตอนนี้นะ คือมันมีสองเฟสแล้วมันยากด้วยนะครับ เออ ทุกคนก็ลองไปเล่นดูนะ พื้นที่มันค่อนข้างที่จะแคบด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดเวลาเล่นก็ระวังกันด้วยนะครับ ระวังติดผนัง ระวังติดอะไรกันด้วยนะครับ สุดยอดไปเลยบอสตัวนี้เออเออผมลืมอีกอย่างหนึ่งไปเลยก่อนที่เราจะเล่นบอสตัวนี้นะครับเราควรเคลียร์บริเวณพื้นที่ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับไม่งั้นนะครับบอสเนี่ยเออไม่งั้นเราเนี่ยจะถูกบอสเนี่ยตีได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าของมันเกะกะมากนะครับในในฉากนะเออควรที่จะ ทำให้มันเตรียมให้มันโล่งก่อนนะครับแล้วค่อยมาเล่นนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับบอสตัวนี้นะครับโอ้โหเหนื่อยมากๆเลย <laughs> โอเคถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะวันนี้ไปแล้วครับโอ้โหเหนื่อยมากๆเจ็บคอด้วยเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆ สวัสดีครับผม